จากที่เมื่อกี้ฝึกสมาธิช่วงแรกอะครับ ก็ รู้สึกสบายเหมือนกันเบา แต่ว่าพอนั่งสักพักนึงเนี่ยก็รู้สึก
ช่วงแรกๆก็เกร็งๆอยู่นะ
ใช่ฮะเกร็ง
เราจะรู้สึกเกร็งๆเหมือนกับไม่ถูกที่ถูกทางอะไรแบบนั้น
ครับผม แล้วก็เริ่มปล่อยแล้วก็รู้สัมผัสได้เริ่มมีความเบาขึ้นสักพักนึงก็รู้สึกง่วงนอน นะคะมีความรู้สึกง่วงนอนแต่ว่า ก็ยังได้ยินสิ่งที่อาจารย์พูดอยู่ก็ได้ยินแต่ว่าก็เลยไม่แน่ใจว่ามันความรู้สึกเหมือนอยู่ในภวังค์อะไรเงี้ย
ตอนแรกๆเนี่ยที่เกร็งเพราะว่ามันเหมือนกับตื่นเต้นนิดนึง
ครับ
จะคือมันมาพร้อมกับความตั้งใจ ในนี้พอทำไปเนี่ยมันรู้สึกก็ไม่มีอะไรนี่ มันก็ดูไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะใจมันก็ค่อยๆคลายความเกร็ง คือเราเริ่มสังเกต ว่ามันเกร็งมือเกร็งเท้าแล้วก็ปล่อยไปตามลำดับนะนี่มันก็เลยเริ่มมีสติขึ้นมา นี่พอ มาดูลมหายใจตอนนี้เริ่มสบายแล้ว คือเหมือนกับพอเห็นลมหายใจเข้าออก โดยที่ไม่คาดหวังโดยที่ไม่อยาก คือเราเข้าใจพอยต์นี้ซึ่งเป็นพอยต์ที่พี่ต้องการให้เข้าใจจริงๆคือถ้าใครนะสามารถเห็นลมหายใจเข้าออกได้โดยไม่มีความคาดหวัง จิตมันจะอยู่ในฐานะผู้ดู ผู้สังเกตการไม่ใช่ผู้อยาก เนี่ยที่นั่งสมาธิกันมาแล้วไม่ได้ผลเนี่ยนะร้อยทั้งร้อยมันเป็นเพราะว่านั่งสมาธิด้วยความคาดหวังด้วยความอยากจะดูลมหายใจให้ชัดอยากจะสงบให้ได้ นี่พอเราเริ่มเรียนรู้แล้วก็จำไว้ตรงนี้แหละ จุดตรงนี้แหละที่ทำให้เราเกิดความตื่น เกิดความสบายแบบตื่นขึ้นมา มันจะสว่างขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งนี้เนื่องจากกำลัง มันยังไม่มากพอ พอทำไปมันมีความรู้สึกสบายแล้วใจเราไปจับอยู่กับอารมณ์สบาย มันก็เลยเคลิ้มไป อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดา นี้ถ้าเราฝึกทุกวัน เช้าเย็นนะสวดมนต์ก่อนก็ดี ของน้องควรจะสวดมนต์ก่อนนะ เพราะว่า คือความคิดภายในเนี่ยศรัทธามันยังสับสนอยู่บางทีมันยังตีกันเอง เหมือนกับ จะก้าวมาก็ไม่ก้าวอะไรแบบเนี้ยมันยังแค่ครึ่งครึ่งขาอะไรอย่างเงี้ยนะ การสวดมนต์เนี่ยจะช่วยให้ตัวศรัทธาเนี่ยมันเต็มขึ้น บางที อย่างอกุศลจิตหรือว่าความคิดไม่ดี ที่มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เราใช้ไปศึกษา ตอนที่สวดมนต์ก็ได้ สมมุติว่าสวดมนต์แล้วคิดอะไรไม่ดีขึ้นมาเนี่ย เราก็ดูว่า ไอ้ตรงที่คิดไม่ดีไม่ใช่ความตั้งใจของเรา ความตั้งใจของเราคือสวดมนต์ต่างหาก มันก็จะได้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายชัดเจน ว่าความตั้งใจจริงอยู่ที่การสวดมนต์อยู่ที่ความเป็นกุศล ส่วนในอกุศลธรรมที่มันเข้ามาในรูปของความคิดแวบขึ้นมาในหัวหรือว่ามันบางทีมันวิ่งวุ่นอยู่ในหัวเนี่ย มันเป็นแค่ อนัตตาที่ควบคุมไม่ได้บางวันมันรู้สึกใช่ไหมเหมือนกับรบมันมีอะไรรบอยู่ข้างใน ระหว่างอกุศลธรรมกับกุศลธรรมเนี่ย ใจหนึ่งก็อยากจะเอาดีใจหนึ่งมันก็ คิดอะไรเละเทะใน คือคนสมัยใหม่เนี่ย มันเจออย่างนี้นะน่าสงสาร เจอข่าวเจออะไรเยอะไปหมดนะมันก็เลย เวียนหัว มีความคิดอะไรไม่ดีสะสมอยู่เยอะ จะไปตามบอร์ดตามอะไรในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็มีแต่ ถ้อยคำด่ากันบ้างอะไรบ้าง นี่ มันคล้ายๆกับเราโตมาพร้อมกับอะไรเหล่านี้ไงท่ามกลาง นะมันก็เลยมี อะไรวิ่งวุ่นอยู่ในหัวค่อนข้างเยอะ อันนี้ถ้าสวดมนต์ ด้วยความตั้งใจ เราจะเปล่งเสียงยังมีความสุขเต็มที่ นะแล้วก็ การสวดมนต์นั้นเราไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นนอกจากสรรเสริญพระรัตนตรัย สวดอิติปิโสเนี่ยนะ มีแต่สรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ ไม่มีเอาอะไรเข้าตัวเลย พอเรารู้ได้ว่าเราสวดเพื่อสรรเสริญอย่างเดียวเนี่ยใจมันก็จะเกิด การรินเมตตา ลักษณะของการแผ่เมตตาออกมาใจมันจะเปิดแล้วมันจะช่วยได้คือพอเกิดความคิดอะไรไม่ดีขึ้นมาเนี่ยยอมรับตามจริง ว่ามันเกิดขึ้นในหัวเราไม่ต้องไปปฏิเสธไม่ต้องไปรบกัน นะ ในหัวเนี่ยถ้ามันจะตีกันยุ่ง ระหว่างสวดมนต์เนี่ยให้มันตีไปแต่เรายอมรับ ว่าเนี่ย รอบเนี้ย รอบแรกมันมีอาการตีกันยุ่งรอบสองมันตีกันน้อยลง นะแล้วเรามั่นใจอยู่กับตัวเองว่าเรายืนอยู่ข้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราตั้งใจที่จะสวดมนต์ด้วยใจจริง เนี่ยและในที่สุดเนี่ยผ่านไปเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี การรบกันในหัวมันจะหาย